ลางสังหรณ์ก่อนถูกหวย ความบังเอิญหรือสัญญาณจากจักรวาล หลายคนอาจมองว่าลางสังหรณ์เป็นแค่ความคิดฟุ้งซ่านหรือความบังเอิญ แต่ถ้าลองสังเกตให้ดีจะพบว่ามีคนจำนวนไม่น้อยที่เจอเหตุการณ์บางอย่างก่อนถูกรางวัลใหญ่ ฝันบ่อยฝันชัดฝันซ้ำ ฝันถึงตัวเลขงูใหญ่ทองหรือการเกิดตายล้วนเป็นสัญลักษณ์ที่โบราณเชื่อว่าเป็นการเปิดทางโชค สัตว์แปลกเข้าบ้าน นกไม่เคยเห็นแมวมาอ้อนโดยไม่มีเหตุผล หรือจู่ๆสัตว์บางตัวเข้ามาหาสิ่งเหล่านี้หลายคนเชื่อว่าเป็นผู้ส่งสาร ตัวเลขวนซ้ำในชีวิตประจำวัน ทะเบียนรถที่มองแล้วรู้สึกสะดุดตาใบเสร็จที่ลงท้ายเหมือนกันบ่อยเกินไป หรือเวลาที่บังเอิญเห็นซ้ำๆ เช่น สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาที เขาว่ากันว่า ถ้าอยู่ดีๆเดินเจอเงินตกพื้นแปลว่าโชคเริ่มเคลื่อนมาหา วันนั้นอย่าใจร้อนอย่าใจร้ายกับใคร ลองเสี่ยงโชคเล็กๆ อยู่ดีๆมีเสียงในหัวบอกเลข หรือมีความรู้สึกมั่นใจในเลขบางตัวแบบไม่มีเหตุผล เขาว่ากันว่าถ้าใจเต้นแรงแบบไม่มีสาเหตุ หรือรู้สึกเหมือนจะมีโชคใหญ่ลองเชื่อใจตัวเองดูสักครั้ง คำเตือน เล่นอย่างมีสติใช้เงินที่ไม่เดือดร้อนและอย่าโลภจนเกินไปนะคะ